เชิญค่ะ
เป็นการแสดงของอำเภอเปือยน้อยนะครับ
เสียงฮอพาจันเสียงแค้นจันพอดีเสียงร้องเสียงลำแม่สีทองทิศบุญมีตีหาวใส เสียงพินโดดที่ดงกองทางทรงจับใจหนุ่มสาวยาวป้อนใส่ขบวนยิ่งใหญ่บุญทรงเฮือน เดือนหาคอยอำเภอเปือยน้อยเมืองปราสาทมาไหว้พระเก้าวัดตักบาตรทำบุญขอพรโอทอบมากมีสาวงามที่นี้เป็นตาสะอ่อนมนต์เสน่ห์เมืองคอน อ่อนซ่อนเด ดอก เสียงฮอพาจันเสียงแค้นจันพอดีเสียงร้องเสียงลำแม่สีทองทิศบุญมีตีหาวใส เสียงพินโดดที่ด กองขามทงจับใจหนุ่มสาวยาวฟ้อนใส่ขบวนยิ่งใหญ่บุญทรง เดือนหาคอยอำเภอเปือยน้อยเมืองปราสาทมาไหว้พระเก้าวัดตักบาตรทำบุญขอพร โอทอบมากมีสาวงามที่นี้เป็นตาสะอ่อนมนต์เสน่ห์เมืองคอน อ่อนซ่อนเด้ ดอก
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับมา
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ของเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทั่วที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนเพราะเราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทย เราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ผังเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราถ้วนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดี เพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องและท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนเพราะเราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทย เราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องและท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา แผ่นดินท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา
ค่ะนี่คือชุดการแสดงจากอำเภอเปือยน้อยนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่พิมวราเอื้ออภิวัฒน์นะคะ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเปือยน้อยนะคะ ที่ได้นำทีมในการแสดงในวันนี้นะคะอำนวยการแสดงโดยท่านนายอำเภอนะคะ ท่านปิยพงษ์คังทอง ค่ะการแสดงในชุดต่อไปนะคะ จากอำเภอภูผาม่านนะคะ มาไกลค่ะอำเภอภูผาม่าน100 กว่ากิโล